ให้ทำลายก่อนที่เขาจะออกมาเป็นรวงเลยครับ
อ๋ออืม
ให้เอารถตีเลยครับเอารถปั่นเลยครับ ปั่นลงไปให้เป็น อินทรีย์วัตถุให้เราเลย
ค่ะลุงตี
ครับสวัสดีครับ
ข้าวดีดเยอะมาก
ครับ วันนี้เราอยู่ที่เกาะเหนือนะครับอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ
อุตรดิตถ์เอง
มารู้จักข้าวสายพันธุ์ใหม่กัน อันนี้นะครับที่เกษตรกรเราเรียกกันว่าข้าวดีดนะครับ
อืม
แต่จริงๆแล้วนะครับ อันนี้ไม่ใช่ข้าวดีดนะครับ
ค่ะ
เป็นวัชพืช
วัชพืช
วัชพืชนะครับ เนี่ยคือเป็นข้าวป่านะครับ เนี่ย เป็นข้าวป่านะครับ ข้าวหางม้าที่เรียกกันว่าข้าวดีดหาง เนี่ยข้าวดีดหางข้าวดีดหางม้านะแต่จริงๆแล้วเป็นหญ้าวัชพืชนะครับ
อ๋อ ค่ะ
เป็นข้าวป่าที่ ลงมาอยู่ในแปลงนาเราแล้วก็ทำให้ข้าวเรากลายพันธุ์
กลายพันธุ์
เนี่ย ทุกต้นเลยนะครับ อันนี้แปลงนี้นะครับ ทุกต้นเลย
อืม
ไม่มีเลยนะครับ นี่เป็นข้าวเป็นหญ้าวัชพืชทั้งนั้นเลยนะครับ
อ๋อเขา
แต่ว่าไปปนอยู่ในแปลงนาเนี่ยอย่างแปลงนี้ครับเนี่ยมาปนอยู่น้อยก็เรียกกันว่าเป็นข้าวดีดนะครับ
อืม
แต่จริงๆแล้วเป็นหญ้าวัชพืชนะครับ
นี่ค่ะเยอะมากทั้งทุ่งเลยเนาะ
อันนี้นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับนี่นะครับ มีสีอันนี้สีขาวนะครับ เป็นดีดหาง
ไหนไหน
เป็นวัชพืชหางขาว
อ่า
อันนี้หางแดงนะครับ
อ๋อหางขาวหางแดง
แล้วก็ อันนี้จะเป็นลายๆนะครับ
อืม
อันนี้ลายๆใช่
มีหลายแบบเลย
อันนี้คือทั้งหมดเลยนะครับ นี่ทั้งแปลงเลย เนี่ยครับคือ ถ้าแปลงไหนของเกษตรกรนะครับ เจอแบบนี้นะครับ คือไม่ได้อะไรเลย ลงมือทำไปแล้วก็ไม่ได้อะไรเลย
อืม
เนี่ยครับ ถ้าเกษตรกรนะครับ ให้ดูต้นข้าวเนี่ย ถ้าต้นข้าวอย่างนี้นะครับ ให้ดูใบเลยนะครับ ให้เปรียบเทียบกันดู ถ้าเป็นพวกวัชพืชนะครับ ให้ดูครับ เดี๋ยวใหม่นะครับ เนี่ย ดูใบนะครับ ดูใบสุดท้ายเลย งอลงมานะครับ เขาจะยาวกว่าต้นเยอะเลย
อืม
อันนี้ให้รู้ไปได้เลยครับ แล้วก็ สันใบนะครับ สันใบจะนูนนะครับ
ไหน
เนี่ยสันใบเนี่ยจะนูนนะครับ
อ๋อตรงนี้
ใช่ อันนี้คือเป็นหญ้าแน่นอนครับ ออกมารวงมาจะเป็นอย่างนี้เลย
อืม พอออกรวงมาก็จะ
ออกรวงมาก็เป็นรวงแบบนี้เลยครับ เนี่ย
นี่ค่ะเป็นแบบนี้เลย
ใช่ เป็นวัชพืชนะครับ ให้ทำลายก่อนที่จะออกรวงก่อนที่เม็ดจะแข็งนะครับ ให้ทำลายก่อนเลย อย่าปล่อยให้เม็ดแก่
อันนี้คือเม็ดแข็งแล้วเขา
อันนี้แค่เป็นน้ำนมบางๆนะครับ แค่ไม่ต้องเป็นน้ำนมเยอะเขาล่วงไปก็สามารถจะเพาะได้แล้ว
อ๋อ นี่เขาร่วงแล้วนี่
ใช่ อันนี้คือที่ลายๆเนี่ยคือเขาพร้อมที่จะเต็มแล้วนะครับเขาพร้อมที่จะงอกแล้วค่ะเนี่ยเม็ดเต็มแล้วนะครับ
อืม
อันเนี้ย เนี่ยคือปัญหาของเกษตรกรนะครับ คือถ้าใคร ให้หมันสังเกตต้นข้าวกันให้เป็นนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมถอนข้าวจริงๆให้ดูนะครับ อันนี้คือต้นข้าวจริงๆของเรานะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย สีข้าวใบข้าวเราจะเขียวเข้มนะครับ แต่ถ้าเป็นสีของหญ้าเนี่ยครับเขาจะแตกต่างกันแล้วดูใบเขาครับ
อืม
เนี่ย
ฝั่งนี้คือ
ใช่ใบจะแตกต่างกันเลยนะครับ
หญ้า
เห็นไหมครับ ความสูงความอะไรเนี่ยเขาจะแตกต่างกันเลยแล้วสีข้าวจริงนี่จะสีเขียวเข้ม อันนี้จะเป็นตองอ่อน
อืม
และใบปลายใบจะเรียวกว่ากันนะครับ เนี่ยครับ ใครมีคือไม่ได้ผลผลิตนะครับอันนี้ฝากให้พ่อแม่พี่น้องไว้แล้วก็ วิธีทำลาย ให้ทำลายก่อนที่เขาจะออกมาเป็นรวงเลยครับ เนี่ยอย่างเงี้ยครับให้แบบอย่างนี้นะครับ
อ๋อ อืม
ทำลายเลยเนี่ยท้องเขาเป่งๆไงครับ ให้เอารถตีเลยครับเอารถปั่นเลยครับ
อืม
ปั่นลงไปให้เป็น อินทรีย์วัตถุให้เราเลยเป็นปุ๋ยพืชสดให้เราเลย
เป็นปุ๋ย อืม
ให้ตีน้ำผุกขิกนะครับเพื่อต้นนี้จะได้ลงไปอยู่ในดิน
ค่ะ
แล้วของเขาจะไม่ลอยไปลอยมาแล้วก็ ใช้สารย่อยสลายต่อสั่งฟางข้าวเมล็ดข้าวดีดที่กำจัดเมล็ดข้าวดีดตัวนี้ครับ
อ่า
เมล็ดข้าวดีดตัวนี้ครับคือเป็นเมล็ดข้าวเมล็ดที่แข็งนะครับตัววัชพืชตัวนี้ เนี่ยเมล็ดเขาแข็งมากเลยนะครับมันจะเม็ดจะแข็งกว่าพวกข้าวดีดทั่วๆไป
ค่ะ
แล้วก็หมักไว้สัก10 วันถึง15 วัน
อืม
แล้วค่อยมาทำเทือกหวาน
นี่ค่ะทุกคน
แต่ถ้าจะให้ลดดีจริงๆนะครับถ้าใครมีเครื่องมือเองเนี่ย3 วันย่ำ4 วันย่ำในระยะ10 วันในย่ำสัก3 รอบ แล้วเปอร์เซ็นต์ตัวเนี้ย
อืม
หมดไป 70-80% เลยในรอบแรกนะครับ
อืม โอ้
แล้วก็ทำข้าวมาก็จะได้ผลผลิตเต็มที่เลย
นี่อยู่ที่นาใครก็
ครับ
น่าเห็นใจมากเลยเนาะ
ครับผม
ตัวทำลายผลผลิต
ตัวนี้เป็นตัวร้ายเลยครับตัวร้ายอีกหนึ่งอย่างนะครับที่อยู่ในแปลงนาเรานอกจาก แมลงแล้วคือตัวนี้ถือเป็นหญ้าและวัชพืชนะครับมันไม่ใช่ข้าวดีดนะครับทำความเข้าใจกันให้ดีนะครับข้าวดีดจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
โอ้โห
ตัวนี้จะร้ายกว่าข้าวดีดอีก
กำจัดยากด้วย
ใช่
นี่ค่ะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะท่านใดที่มีปัญหาข้าวดีดหญ้าวัชพืชในนาเยอะนะคะ ดินเสื่อมสภาพดินเป็นกรดเป็นด่างเป็นสนิมค่ะหรือว่าปัญหาแก๊สไข่เน่าเนาะ
ครับ ครับข้าวไปกินปุ๋ย
ข้าวไม่กินปุ๋ย
แล้วก็ข้าวยืนต้นตายนะครับแล้วก็ปัญหาเรื่องดินเป็นกรดเป็นด่างเนี่ยคือ
ค่ะ
จุลินทรีย์ย่อยสารย่อยสลายเนี่ยคือสามารถจะช่วยปรับให้ท่านหมดเลยแล้วปัญหาที่หว่านข้าวขึ้นไปข้าวเหลืองคือปัญหาจากแก๊สไข่เน่าครับตัวนี้การหมักการอะไรแต่เอาตัวนี้ลงไปทำเป็นปุ๋ยเนี่ย
อืม
ตัวนั้นจะแก้ปัญหาได้หมด
อ่า แก้ปัญหาได้นะคะ
แก้ปัญหาได้หมดเลยและผลผลิตเราจะกลับมานะครับ
ใช่
เราอย่ารั้นทำนะครับทำไปก็ไม่ได้อะไรเสียเวลากันสักนิดนึงหาอะไรมาช่วยแก้
ใช่ค่ะ
แล้วจะดีขึ้นครับ
ค่ะ ติดต่อสอบถามมาได้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ